สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Junior PassHacker โปรแกรมนี้จะแบ่ง พื้นที่สำหรับในการใช้งานเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ คือในกรอบด้านบน จะเป็นพื้นที่สำหรับการ แตกไฟล์นะครับ ซึ่งเราสามารถ เลือกดูว่าไฟล์ที่จะนำมาแตกนั้นเป็นไฟล์ชนิดใดนะครับ ส่วนด้านล่าง จะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับในการ สร้างฐานข้อมูลให้กับโปรแกรม ซึ่ง ในการสร้างฐานข้อมูลนั้น สามารถทำได้สองวิธีหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราสามารถพิมพ์เข้าไปในช่อง ด้านบนแล้วก็กดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้น ก็ทำการบันทึกนะครับ เลือกที่เก็บไฟล์ แนะนำให้ใช้ โฟลเดอร์ Data นะครับ เพื่อจะได้หาง่ายนะครับ ตั้งชื่อ กด Save นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ไฟล์ ที่เป็นฐานข้อมูลให้กับโปรแกรม ซึ่งมี password หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ หนึ่งบรรทัดคือหนึ่ง password นะครับ เพื่อที่จะให้ เป็นฐานข้อมูลให้กับโปรแกรม ให้โปรแกรมนำไปทำการแตกไฟล์ที่ติด password นะครับ ซึ่งถ้าเรามี password จำนวนมากๆ เราก็มีโอกาสที่แตกไฟล์ได้สูงนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการสร้างฐานข้อมูลก็คือการใช้ Data Helper เป็นตัวช่วยนะครับ ซึ่งตัว Data Helper นี้เราสามารถจะรัน ตัวเลขนะครับ ได้ครั้งละ หนึ่งพัน รหัสนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มที่ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกตรงนี้ให้เราเลือกก็ลองดูนะครับ สั่งรันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะนำไปเก็บไว้ที่ โฟลเดอร์ Data นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวอักษร ข้างหน้าหรือข้างหลัง นะครับ หรือตัวเลขก็ได้นะครับ และด้านล่างก็จะเป็นการ ให้โปรแกรมสร้าง ฐานข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษร แต่จะเป็นการสร้างแบบ สุ่มนะครับ สุ่มรหัส ก็ลองดูนะครับ ถ้ามี password เยอะๆ เราก็มีโอกาสที่แตกไฟล์ได้สูงนะครับ ก็สร้างไว้เยอะๆนะครับ ในหนึ่งไฟล์ที่เราสร้างนี้จะมี password อยู่จำนวน หนึ่งพัน password นะครับ เราสามารถเปิดดูได้โดยการคลิกที่ปุ่มเปิดไฟล์ฐานข้อมูลนะครับ นี่เป็นไฟล์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมี password อยู่ในนี้นะครับ หนึ่งพัน password นะครับ อันนี้เป็นไฟล์แรกที่เราสร้างนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะแตกไฟล์นะครับ เราก็กดเลือกฐานข้อมูลนะครับ ว่าเราจะใช้ฐานข้อมูล อันไหนเป็นตัวให้โปรแกรมนำไปใช้ในการแตกไฟล์นะครับ โปรแกรมนี้สามารถแตกไฟล์ที่ไม่ติด password ได้นะครับ ตรงตอนนี้เรากำลังจะทำการเลือกไฟล์ที่ติด password เข้ามาทำการทดสอบนะครับ หลังจากที่โปรแกรมอ่านฐานข้อมูลครบตามที่เราใส่แล้วนะครับ อาจจะเป็นสาม password ห้า password หรือว่า หนึ่งพัน password นะครับ โปรแกรมก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งหลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้ว โปรแกรมถ้าแตกไฟล์ได้ก็จะไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่แตกได้นะครับ ถ้าแตกไฟล์ไม่ได้ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟล์นะครับ ก็คือจะว่างๆครับ ก็ทดลองใช้กันดูครับ ขอบคุณครับ